ครับนี่ก็เป็นประมวลภาพนะครับการปฏิบัติงานของ หนุ่มเสือภูลมโลนะครับหรือว่า มนัส สีเสือนะครับซึ่งอดีตเคยเป็น ทหารพรานนะครับแล้วก็เคยขึ้นมารบ รับผิดชอบพื้นที่ภูหินร่องกล้าตรงนี้นะครับจน ได้จบสิ้น จากสงครามลงนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็ลาออกนะครับจากทหารพราน มาเป็นเจ้าที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็อยู่ในสายงานของฝ่ายประชาสัมพันธ์ ดังนั้นนะครับข้อมูลหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะครับก็อยู่ ในความทรงจำนะครับและเขามีข้อมูลในมือนะอันนี้เป็นภาพของเขาเองนะครับ ภาพของหนุ่มเสือเองนะฮะ ในอดีตที่เคยขึ้นมาที่ภูทับเบิกครับพื้นที่เดียวกันนะครับกับภูหินร่องกล้านะครับ เขาก็ได้เป็น เจ้าที่ประชาสัมพันธ์เป็นวิทยากรให้กับทาง นักท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่มารับฟังนะครับมาเที่ยว หรือต้องการรับฟัง เรื่องราวของภูหินร่องกล้านะครับความขัดแย้งในอดีต เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็มาจบลงได้อย่างไรนะครับก็ สามารถบรรยายร่วมกันนะครับนะก็มีชาวม้งในพื้นที่นะครับ ที่ ได้ นำเข้ามาร่วมนะครับ ไว้ให้คำตอบกับนักท่องเที่ยวบางช่วง บางตอนนะครับแต่ตัวของหนุ่มเสือนะครับก็จะบรรยายสรุปกว้างๆในภาพรวมกว้างๆตอบคำถามให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่ข้องใจนะครับ ในเรื่องราวต่างๆนะครับอันนี้ก็ ถึงแม้ว่าเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับก็ยังอยู่ในพื้นที่นะว่าสามารถติดต่อได้นะครับเข้ามา เป็นผู้ร่วมบรรยายเป็นวิทยากรให้กับ คณะนักท่องเที่ยวที่ต้องการฟังประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของภูหินร่องกล้านะครับว่า สถานการณ์นั้นเป็นมาอย่างไรนะครับนะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปนะครับ ที่เบอร์โทรจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ แล้วก็ ยังทำหน้าที่อยู่ตลอดแล้วก็ประจำ นะครับในพื้นที่ภูหินร่องกล้าเพราะว่าภูมิลำเนาก็อยู่ในพื้นที่นั่นเองนะครับ ไม่ได้อยู่ไกลนะครับพี่น้องชาวเขาเผ่าม้ง ไม่ว่าจะเป็นบ้านร่องกล้านะครับภูทับเบิกห้วยน้ำไซพื้นที่ภูหินร่องกล้าเนี่ยก็ เป็นที่รักใคร่กับเขาดีนะครับถึงแม้ว่าอดีตการที่ผ่านมา จะอยู่คนละฝ่ายนะครับเคยรบกันมา แต่หารู้ไม่ว่านะครับเขาไม่ได้โกรธได้เกลียดกันนะครับ ยังรักหนุ่มเสือนะครับนะก็เปรียบเสมือนเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับเนื่องจากว่าหนุ่มเสือเป็นคนอัธยาศัย การปฏิบัติการจิตวิทยาในรูปแบบของทหารที่เข้าสู่มวลชนนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ นะไม่มีคำพูดที่ข่มขู่หรือก้าวร้าวอะไรต่างๆนะครับนะจะชอบ เอาอกเอาใจนะครับแล้วก็ ไม่ได้โจมตีพรรคคอมมิวนิสต์หรือฝ่ายตรงข้ามนะ ด้วยวาจาให้กับประชาชนได้รับรู้รับฟังนะครับ นะซึ่งเขาจะ ไม่มีในเรื่องลักษณะนี้นะครับ สามารถที่ว่ายกย่องทุกคนนะครับนะ ก็จึงมีเพื่อนสนิทมิตรสหายที่เป็นชาวม้งที่รักใคร่กัน นะฮะแล้วก็ปฏิบัติงานร่วมกันโดยสหายต่างๆนะครับ ที่เคยอดีตนะครับ ก็ นับหน้าถือตาเรียกเขาว่า พี่เสือตลอดนะครับ พบกันใหม่ช่วงหน้า